สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้มันมีกล้วยกับมี กะทิเหลืออยู่แล้วพี่เขาแนะนำว่า ให้ให้ทำนารีจำศีล เดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยนี้ตัดหัวตัดท้ายก่อนนะคะ เพราะกล้วยมันยัง ไม่สุกงอมเท่าที่ควรเนาะ แต่ว่ากล้วยแบบเนี้ยใช้ทำขนมแล้วมันจะหวานเนื้อก็จะสวย ตัดหัวตัดท้ายเสร็จเดี๋ยวเรานำไป ไปต้มหรือไปนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้เขา เอาความฝาดแล้วก็เอายางกล้วยออกก่อน ถ้าเราทำแบบนี้เลยอะกล้วยทำออกมาแล้วสีจะไม่สวย น้ำจะออกสีขุ่นๆเนื่องจากยังมียางอยู่ แล้วก็รสชาติก็ไม่กลมกล่อมด้วยจะติดออกฝาดนิดๆไม่ไม่น่าไม่น่าทาน เดี๋ยวพรจะนำกล้วยไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้มน้ำให้ให้เดือดก่อนนะคะ หรือเราให้น้ำร้อนดีแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง หลังจากนั้นก็เอากล้วยลงไปต้มได้เลยค่ะ กล้วยจะมีรสชาติที่หวานไม่ฝาด อันนี้กล้วยที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ตัดเป็นชิ้น พอคำพอสวยแล้วแต่ใครชอบตัดแบบไหนจะตัดกลมๆหรือ ผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ เอาที่เอาที่เราชอบแล้วกันเนาะ จะตัดแบบกลมแล้วก็เป็นท่อนๆหรือว่าผ่าครึ่ง เหมือนที่ก็ทำขายทั่วไปก็ได้ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นค่ะเพราะกล้วยเราสุกอยู่แล้วจะทำแบบไหนก็ได้ แต่ถ้ากล้วยเป็นเป็นกล้วยดิบมันต้องผ่าครึ่งเพื่อ ความร้อนจะได้สุกทั่วกันแต่กล้วยพรต้มมาแล้ว กล้วยมันสุกอยู่แล้วสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ลวกอันนี้พรต้มเห็นไหมคะจนเนื้อปลิ จะไม่มียางและก็ความฝาดติดอยู่ในเนื้อกล้วยเนาะ มาทำชิ้นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมขั้นตอนของ น้ำกะทิกันนะคะ อันนี้พรผสมเรียบร้อยแล้วโดยใช้ น้ำกะทิจะมากจะน้อยก็ดูดูกล้วยของเราเป็นหลักค่ะว่า เราทำมากทำน้อยแค่ไหนกะประมาณว่าพอ มันพอดีกับเนื้อกล้วยที่เรามีอะค่ะ แต่ของพรพรก็กะเออหม้อเล็กพอเพราะว่าพรทำไม่กี่ลูกเนาะ ทำแค่ ทานคนเดียว ในในส่วนผสมนี้ก็มี กะทิเป็นหลักแล้วก็น้ำตาล เกลือ แล้วก็ใบเตย ส่วน ผสมใครจะใส่มากใส่น้อยนี้สุดแล้วแต่ไม่ว่ากัน อย่างคนที่ชอบหวานก็ อาจจะ ใส่มากหน่อย คนไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยหน่อยเนาะ เกลือก็เหมือนกัน ใบเตยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อย่างพรเนี้ยพรชอบกลิ่นหอมของใบเตย พรก็ใส่ใบเตยเท่านั้นเอง อันนี้คือกล้วยที่เราต้มสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พรจะทำเป็นสองแบบเนาะ แล้วแต่ใคร เลือกใช้แบบไหน ทำแบบ ผ่าครึ่งแล้วก็เป็น กลมๆทั้งลูกแต่ว่าตัด ชิ้นสั้นๆแต่พอคำ คือจะทำให้ดูทั้งทั้งสองอย่าง ทั้งผ่าแล้วก็ทั้งไม่ผ่า ผ่าแล้วก็ ตัดเข้ากลางก็ได้ สี่ชิ้นต่อลูกเนาะ แบบนั้นก็ได้สี่ชิ้นเหมือนกันแต่เป็นแบนแบบกลม แต่ถ้าเป็นกล้วยที่เรายังไม่ไม่มีการนึ่งการต้มให้สุกก่อนไม่แนะนำให้ทำแบบกลมนะคะ เขาจะมี ความฝาดอะไรอยู่ไม่ควรจะทำ มียางอยู่ ถ้าถ้าทำแบบนั้นต้องใช้ผ่าแบบนี้ค่ะ ถ้าทำแบบที่ยังไม่ต้ม มาค่ะทุกคน ทานด้วยกันนะคะ กำลังร้อนๆค่ะ หอมหวานชื่นใจเพราะกล้วยเป็น กล้วยเราปลูกเองเนาะ ปลูกแบบอินทรีย์ปลอดภัยแน่นอน ดูเนื้อสิคะ เนื้อเหลืองมาก น่าทานไหมเอ่ย เนาะ กล้วยเราปล่อยให้แบบแก่จัดจนจนสุกคาเครือคาต้นเลย จะมีรสชาติหวาน แล้วก็หอมด้วยใบเตยกับกะทิเนาะ รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ มานะคะทุกคน ทานนารีจำศีลด้วยกันค่ะ อันนี้พรทำให้ดูสองแบบนะคะ คือแบบ ชิ้น ที่เราผ่าครึ่งแล้วก็ แบบกลมๆไม่ไม่ผ่า ตัดแค่ชิ้นพอคำ แล้วแต่ใครสะดวกทำแบบไหนชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบค่ะ แต่รับรองสูตรนี้ อร่อยแน่นอนเนื้อกล้วยเหนียวหนึบหนับหวานกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ลองดูนะคะ ถ้า ลองทำแล้วติดขัดตรงไหนสามารถเม้นมาสอบถามได้นะคะ ยินดี ตอบทุกคำถามที่ไม่เข้าใจ ยินดีแนะนำทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เจ๊พรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ